Mr. Taro Channel เปิดไพ่ชี้ชะตา จัดเต็มแมนเวอร์ จงตั้งจิตตั้งใจให้แน่แน่ว แล้วบรรจงเลือกไพ่อย่างไตร่ตรอง ผลทำนายของไพ่คือแนวทาง สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ทาโร่วันนี้เราพบกันเป็น EP ที่ 3 นะครับ เช่นเดิมเราคุยกันถึงเรื่องของโชคลาภนะครับ เลือกไพ่1ใน7ใบนี้นะครับ เพื่อทดสอบว่า คุณเองจะมีโชคลาภหรือเปล่า ผลคำทำนายระหว่างวันที่ 23 จนถึงวันที่ 1 เมษายน 2564 นี้นะครับ เอาล่ะครับ เรามาเลือกกันเลยนะครับ ผมให้เวลาเลือก 10 วินาทีนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้ผมจะเริ่มเฉลยไพ่ที่คุณเลือกทีละ1ใบนะครับ โดยไล่จากใบบนสุดไปจนถึงใบล่างสุดนะครับ ไพ่ใบที่1ไพ่เดอะสตาร์ ถ้าคุณได้ไพ่ใบนี้ ความหมายก็คือว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภเข้ามาหาอยู่เร็วๆนี้นะครับ ซึ่งไม่ต้องใช้เวลารออะไรให้นานมากเลยนะครับ ก็คือค่อยๆทยอย หานู่นหานี่ทำนะครับ หากเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคต่างๆ มีลุ้นนะครับ แต่ว่าอย่าซื้อเยอะนะคำเฉลยไพ่ใบที่2นะครับ ไพ่ใบที่2คือ ขึ้นไพ่ The Hermit มาเลยครับ ไพ่ The Hermit ก็ตามรูปเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบอมทุกข์นิดนึงนะ เป็นไพ่ของความผิดหวังนะ ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภในเดือนนี้นะครับจนถึงเมษาเนี่ย ไม่แนะนำว่าให้ลงทุนลงแรงไปเยอะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะพลาดนะครับ นิดๆหน่อยๆขำๆพอได้ครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 15% นะครับ ความหมายของไพ่ใบที่3นะครับ เบอร์ต่อไปเลย ไพ่ใบที่3ครับ The Wheel of Fortune ดีมากเลยนะครับ ไพ่ใบนี้หากเป็นเรื่องของที่ดิน เรื่องการค้าขายต่างๆ รวมไปจนถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นนายหน้านายทุนเนี่ย ไพ่ใบนี้ให้คุณมากเลยนะครับสำหรับผู้ที่เลือกใบนี้นะ ถ้าถามถึงโชคลาภมีไหมมีครับ มีโอกาสด้วยนะ แต่ก็ยั้งมือไว้หน่อยนะ แต่ไพ่ใบนี้ให้ผลค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ นะครับ ต่อมา เป็นไพ่ใบที่4ครับ ไพ่ใบที่4คือไพ่ The Sun นะครับ เป็นสุดยอดของสำรับอีกหนึ่งใบเลยนะครับ ถามถึงโชคลาภ รับรองเลยนะครับการันตีได้เลยไพ่ใบนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะมีโชคลาภมากทีเดียวแหละนะครับไม่ว่าจะเป็น โชคลาภเกี่ยวกับงาน หากเจ็บไข้ไม่สบายหรือป่วยเนี่ย ก็จะหายในเร็ววันนะครับ ทะเลาะกับแฟนที่บ้านก็จะได้คืนดีกันเป็นไพ่ที่ให้คุณประโยชน์ทุกๆอย่างเลยถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภมีแน่นอนครับผมเคยดูให้กับ ลูกค้าที่ได้ไพ่ใบนี้ก็ มีบางท่านนะครับได้ถูกรางวัลที่2ก็มีครับ ต่อมาเป็นไพ่ใบที่5ครับผม ไพ่ขึ้นคนหัวทิ่มแบบนี้เลยนะครับไพ่ The Hangman นะครับ The Hangman เนี่ยนอกจากที่จะไม่มีโชคมีลาภแล้วเนี่ย ระวังของตัวเองจะหายด้วยนะ ของอะไรบ้างล่ะ ของมีค่าต่างๆเช่นแก้วแหวนเงินทองนะครับแล้วก็ดีไม่ดีระวังลืมกระเป๋าตังค์ทิ้งไว้ที่ไหนด้วยนะ ช่วงนี้นะครับไพ่ใบนี้มีผลมากเลย7วันหลังจากที่คุณเปิดเนี่ย ให้คุณ ฟังคำเตือนนี้ให้ดีนะครับแล้วก็ ระวังอย่าเป็นคนขี้ลืมนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะเสียเงินโดยใช่เหตุแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับ มีถามนิดนึงถามถึงเรื่องของสุขภาพเป็นไงบ้าง เรื่องของสุขภาพถ้าเปิดไพ่ใบนี้นะครับ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของทางระบบประสาทนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ ที่มาจากภายในร่างกายเราเองแล้วก็ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของข้อต่อต่างๆนะตามข้อมือข้อเท้าอะไรด้วยนะครับ ไพ่ใบที่6เปิดมาเจอพระจันทร์เลยครับทำหน้าเหงาหงอยแบบนี้เลยนะครับโอ้โหมีรูปแบบ หมาหอนด้วยอยู่ที่ไหนเนี่ยป่าช้าหรือเปล่านะครับ ไพ่เดอะมูนนะครับสัญลักษณ์ของคนที่อมทุกข์ ถ้าหากว่าเปิดใบนี้ได้ก็หมายถึงลักษณะของ ผู้ที่ ทำแล้วผิดหวังอ่ะถ้าถามถึงโชคลาภก็คือพูดง่ายๆตอบตรงๆอะไรก็ผิดหวังนะครับ ยังไม่แนะนำให้เสี่ยงหรือทำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยมาเปิดใหม่โอเคไหมครับ โอ้โหตึกถล่มเปี้ยงแบบนี้เลยนะครับ The Tower นะครับ หากเล่นในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแล้วเนี่ยเปิดไพ่ The Tower แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับตามรูปเลยฟ้าผ่าตึกถล่มลงแบบนี้เลยนะครับคือพูดง่ายๆเลยว่า สิ่งที่คุณคิดและตั้งใจแบบฝันใหญ่ไว้อะ งวดนี้ผมจะถูกรางวัลที่1ละ เลขท้าย2ตัวยังไม่ได้เลยครับ เอาเป็นว่าไพ่ใบนี้ไม่แนะนำให้เล่นเกี่ยวกับเรื่องของเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต่างๆนะครับ แต่ถ้าอดทนไม่ไหวจริงๆก็เล็กๆน้อยๆไม่ว่ากันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การทำนายโชคชะตารายเดือนกับ มิสเตอร์ทาโร่นะครับแล้วยังไงก็มาพบกันใหม่ได้ใน เดือนถัดไปนะครับซึ่งเราจะออกอากาศเดือนละ2ครั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทำนายดวงโชคชะตา เป็นเฉพาะเรื่องเลิกไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอสวัสดีและขอบคุณนะครับ